สวัสดีครับ ผมนายปรเมษฐ์ ราชวงษาเลขที่ สิบสาม ครับ วันนี้จะมาแก้กลางภาคครูเจนิชางครับ ผมจะเลือกหัวข้อประเภทของฟังก์ชันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมารู้กันก่อนนะครับว่าฟังก์ชันคืออะไร ฟังก์ชันคือการที่นำตัวแปรหนึ่งตัวแปรไปใส่แล้วได้ผลลัพธ์มาเพียงแค่ค่าเดียวนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเช่นตู้กดน้ำนะครับ อ่าอย่างเช่นผมใส่เหรียญสิบบาทเข้าไปเพื่อกดน้ำนะครับ ผมก็จะได้มาน้ำแค่หนึ่งขวดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมได้มาทั้งน้ำทั้งน้ำโค้กมันจะไม่ใช่ฟังก์ชันนะครับ ประเภทของฟังก์ชันนะครับมีอยู่ทั้งหมดสี่ประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ผมจะใช้วิธีการจำว่าฟังก์ชันเนื้อคู่นะครับ กฎเกณฑ์ของฟังก์ชันเนื้อคู่ก็คือ x ต้องหมดนะครับ y หมดหรือไม่หมดก็ได้ x คือตัวนี้นะครับ y คือตัวนี้ แต่ว่า y เนี่ยห้ามซ้ำนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเช่นแบบนี้นะครับนี่ครับจะสังเกตได้ว่า x หมดแล้ว แต่ y ยังไม่หมดก็ได้นะครับ แต่มันจะไม่ซ้ำกันนะครับ ไปต่อที่ฟังก์ชันที่สองครับ ฟังก์ชัน a ไป b เราจะเรียกว่าฟังก์ชันหาคู่นะครับ ก็คือกฎเกณฑ์ของมันก็คือ x หมด y ไม่หมดก็ได้ แต่ว่ามันซ้ำได้นะครับ ไม่เหมือนตัวนี้ ตัวนี้จะห้ามซ้ำนะครับ อย่างเช่นเป็นมานี่ครับ นี่ครับ จะสังเกตได้ว่า x หมดแล้ว y ยังเหลืออยู่นะครับ แต่ว่าจะมีตัวหนึ่งขึ้นมาซ้ำกันนะครับ แบบนี้เป็นฟังก์ชัน a ไป b ได้นะครับ ฟังก์ชันที่มาต่อที่ฟังก์ชันที่สามนะครับ ฟังก์ชัน a ทั่วถึง b ผมจะเรียกว่าฟังก์ชันทั่วทุกตัวนะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีตัวไหนเหลือนะครับ กฎเกณฑ์ของมันก็คือ x ต้องหมดนะครับ y ก็ต้องหมด แต่ว่า y สามารถซ้ำได้ครับ ตัวอย่างจะเป็นแบบนี้ครับ นะครับจะสังเกตได้ว่าเหลือสี่เพียงฝั่งเพียงตัวเดียวนะครับในฝั่งของ y ส่วน x เหลือสองตัวนะครับ ดังนั้นเราสามารถลากมาซ้ำกันได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน a ทั่วถึง b แล้วครับ เพราะว่าหมดทุกตัวแล้วตัวมีคู่ของมันเองนะครับ ฟังก์ชันที่สี่นะครับ ฟังก์ชัน a หนึ่งต่อหนึ่งและทั่วถึง b นะครับผมเรียกว่าฟังก์ชันเนื้อคู่แบบหลายคู่นะครับ กฎเกณฑ์ของมันก็คือ x และ y ต้องหมดนะครับ ห้ามซ้ำหรือห้ามเหลือนะครับ มันจะคล้ายๆกับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ แต่ว่ามันห้ามซ้ำกับห้ามเหลือครับ นะครับ การจับคู่ของมัน นะครับ การจับคู่ของมันก็คือทุกตัวจะมีคู่เป็นของตัวเองนะครับ จะไม่ซ้ำแล้วก็ไม่เหลือครับ และนี่ก็คือฟังก์ชันทั้งหมดที่ผมนำมานำเสนอในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ